หวัดดีหัวหน้า หวัดดีหวัดดี เอ้าถามจริงว่าจะกินอะไรเนี่ย กินผัดกะเพราไม่ใส่พริก ผัดกะเพราอะไรไม่ใส่พริก ก็ใช่ไงก็ผัดกะเพราไม่ แล้วเองอ่ะจะกินอะไร อ๋อฉันจะกินไข่ดาวแบบไม่ใส่ไก่ โอเคนั่งรอไปทำมาให้ นี่เพื่อนระหว่างรอเนี่ยกูสามารถโชว์พลังได้ จริงเหรอวะ จริงสิอย่าทำให้ดู แต่กูต้องใส่พลังก่อนนะหิมะจงตก ฮะประเทศไทยหิมะตก แล้วมันต้องผ่านกี่นาทีจนกว่าจะเมื่อยแขนจนกว่าจะเมื่อยแขนเหรอใช่ โอ้โห พลังเองจะเทพเกินไปแล้วแต่มันมีอย่างเดียวมีที่ตาก เวลามึงเมื่อยแขน มึงก็เอาลงแล้วก็ไม่มีหิมะตก ใช่ ตอนนี้เมื่อยแขนจะตายอยู่แล้วฮะอะไรนะอย่าให้พูดเยอะได้ไหมเจ็บคอ โอเคได้ เอาเวลานี้ไปทำเรื่องกับอาหารก็ได้ นี่ก็พักไปที่เรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หยุดเอง จริงเหรอ โอเคแป๊บเดียวก็หมดละ เห็นไหมหมดละ เมื่อกี้กูเห็นทุกอย่างจริงเหรอ จริงสิจริงนะ จริงสิโกหกนะโกหกสิ เอ๊ะเลิกพอละจริงแล้วเสร็จตั้งนานกูไม่แบ่งให้มึงกินหรอกนะโอเคไอ้โกนี่กูก็ไม่แบ่งให้มึงกินเหมือนกัน กูขอกินด้วย อร่อย อร่อย ทำไมมันถึงรสชาติดีขนาดนี้เนี่ยมึงใส่เข้าไปเลยเนี่ย กูลืมบอกพวกมึงไปว่า กูเผลอใส่ยาเบื่อหนูเข้าไป นี่มึงพูดว่าอะไรนะ ยาเบื่อหนูเข้าไปในอาหาร ไม่จริงใช่ไหมมันจริง โอ้ไม่ กูตายแน่งานนี้ โอเคกูเรียบร้อยบ๊ายบายนะทุกคน